ทุกคนหนูเห็นที่พี่น้ำมนต์ อะไรอะ ไลฟ์แล้วก็บอกว่าแบบเออดูหนูซึนจริงๆอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆนะคือหนูอะวันนั้นที่หนูอะพูดในวิทยาแบบ เออหนูอะเชื่อพวกพี่หนูทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูอะก็งงว่าหนูอะพูดตอนนั้นตอนไหนคือคำถามคืออะไรแต่หนูก็รู้สึกว่าเออหนูนะหนูพูดออกไปแล้วแหละ คือหนูอะเหมือนคำถามน่าจะเป็นแบบว่า คิดยังไงถ้าเราติดแล้วแบบ เพื่อนไม่ติดหรือว่าถ้าติดกันทั้งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ หนูก็เลยบอกเออหนูว่าเชื่อใจในตัวพวกพี่หนูอยู่แล้วเชื่อพวกพี่หนูทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย เข้าใจไหมแล้วแบบ พี่เรา พี่เราก็ทำได้ เป็นคนซึนๆนี่ทุกคนหนูไปเจาะเลือดมา ฮิฮิ เกียวย่าแจกฉลองกันเป็น center พันใบเลยครับก็ดีนะทุกคน ให้หนูแจกไม่มีตังค์อ่ะ